สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็มาพบกันวันนี้นะครับ ผมจะพาพี่ๆมาดูนะครับ ภาพต่างๆในพื้นหลังพระนะครับ ที่ช่างเขาออกแบบนะฮะดีไซน์เป็นรูปต่างๆนะครับนะฮะมีใบหน้าต่างๆของบุคคลนะฮะซึ่งเราก็ไม่สามารถจะรู้ว่านะครับเขาสื่อสารยังไงนะฮะ แต่ความเป็นศิลปินนะฮะของนายเทศนะฮะที่ตำนานเขาบอกว่านายเทศนะเป็นคนที่ ออกแบบสร้างนะครับ ซึ่งนายเทศผมก็เข้าใจว่านะฮะเป็นฝรั่งนะครับ ซึ่งคนไทยเรียก ฝรั่งว่านายเทศนะครับนะฮะเพราะว่านะฮะการออกแบบการดีไซน์แบบมันเป็นสไตล์ฝรั่งนะครับ เป็นการแกะรูปเหมือนนะฮะแกะรูปเหมือนนะครับทำพิมพ์พระนะครับ รูปใบหน้าต่างๆนะครับ น่าจะบอกเล่าเรื่องราวต่างๆไว้นะฮะเราต้องถอดรหัสดู